อะไรดี
แต่อย่างเดียวที่รู้สึกว่าใช่ก็คือ ถ้านอนเยอะคือเสียงแบบใสกิ้ง
โอ้ตัดยางตัดยางสิเพิ่ม ควร
เห็นแต่เยอันแกมาไล่ <laughs> เยแกมาไล่เนี่ย แกมาไล่ไปเที่ยว
รถผู้ใดก็มีเปิดประทุนดีนะ
รถเพิ่น
เออ
สวัสดีค่ะ
คือนี่ก็มันจะที่บอกพื้นคน
สวัสดีค่ะพอสอคนนะ หลังจากที่เรา เดทสมอลเล่กันมา2 วันนะคะ ก็ได้เวลาทำงานอีกแล้วทุกคน
เป็นไม้ตกใจ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะวันนี้โพสต์ไปแล้วในหน้าเพจนะคะ สวัสดีพี่น้ำอ้อยค่ะ อยากเอิ้นอายว่าหลายใจ เอา
หายใจบ่เนาะ
ตี อยากเอิ้นอายว่าหลายใจเป็นท่อนหยัง
ทอนสองทอนสาม
อ๋อแม่อ่านอยู่ข้างหน้า สวัสดีค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังเพลียๆอยู่
สีฟ้าลาดลง ยานแต่จีบอะไรลง
บ้านอันนี้อยู่นี่ตัว
อย่างดีเนาะทำไมไม่ได้เป็นนักร้องวะ
พี่เอก
ตกคลองอ่ะวันนั้น
เขากำลังไลฟ์สดไหม
เนี่ย วันนั้นตกคลองอ่ะก็เลยไม่ได้เป็น
ไม่ได้ไปค่ะ เมื่อคืนไม่ได้ไป ไม่สบายนะคะ แม่อุ้มคนนะ
อะไรแม่
เดี๋ยวจะปักหมุดให้นะคะ ซื้อบัตรได้นะวันนี้ เอาปักผิดคน
โอ้กินข้าวดีกว่า
ออกมาจากกินแล้วฉันคือยังบ้านในกินจะเกี่ยวเหมือนฉันก็ไม่อยาก
เอ้ยตายลงหันจอยลงหันสุสาน ให้มันพอไม่กินเคียวนี่ เงืดคักเงืดแน่
เมื่อคืนไม่ได้ไปค่ะ เมื่อคืนไม่ได้ไปนะพี่
นี่ถ้าเอากินเรากินได้จอย
ไม่สบายค่ะ
แต่งหน้าจะมาแล้ว
ช่างไม่อยู่
ครับผม
ขอบคุณค่ะวันนี้นะคะเราไลฟ์สดที่กลุ่มฮีททอยฮักหมอลำนะคะ ศิลปินเยอะมากทุกคน
แสงมันจ้าเหรอ
ทำไมดูไม่ค่ะ พอดีแล้วแต่ว่าหนู
เอาได้
ถ้าอยากติดตามและอยากดูน้องแอนแสดงทุกเวทีแอนจะแจ้งอยู่แล้วนะคะในแฟนเพจนะคะพี่แอนแจ้งอยู่แล้วในแฟนเพจ สั่งกับเคียงข่อยสิ
ตั้งก็ได้นะตั้งนะ
แม่บอกไม่บอกซื้ออย่าง
แม่เขาไปหลังเวทีเลยจ้า
ทานข้าวยังกินได้นิดเดียวเดี๋ยวแอนกินอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บอกอย่าออก ป้า
ป้ายาบายันที่เต็มของเงี้ย
ยังมาอย่างเขาสูงแล้ว
แต่ขนมตอนนั้นทอดยาบาอย่างทอดขาดแต่จะผู้ใดไปตัดกันเลยบ่หูเรียง
ขอบคุณนะคะ
ไปภาคสองอยู่
กินแต่สิได้เบิ่งตัวกูอยากหูอยู่ ไอ้ยังกูอยากหูเขาพูด
สร้างจบตัวไหนก็สร้างจบหน้าต่าง4 บาท
หน้าต่าง4 บานค่ะจบ
สาวไทยบ้านนา ไอ้ว่าสิพาลาโล
ความรู้สึกคือจังเหย้าแดดมือนั้นแห้ง
มือไทยดีละ
แบบ แมน
อู้แต่ฉันก็ยังห้อนเนาะ
เธอ
มืดมือเนาะ
มันกี่ชั่วโมงอ่ะเธอคิดดูดิ
เอา มาลง
เข้าไปหอนบ่ายโมงอ่ะก็ขึ้นอยู่แดดเลย
คือมันรู้สึกว่ามันแบบ
เริ่มแต่บ่ายสองจนฮอด5 โมงแลงจนฮอด6
ใช่
โมงแลง
ใช่อันนั้นคือยืนต่อกันเลยนะ
แม่น โฮมในกระบอกเป็นโฮมหรอกแต่มันมีไอแดดคือเก่า
อืม
แล้วมันเป็นอันความชื้นประมาณ
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
70-80% แล้วมันเอาน่ะ
มันก็เบิ้งหน่อยแถวนี้
เวลา
อย่างนี้
อยู่ทั้งหนา88กล่องผมรู้ตัวไหนแต่ที่เบิ้งผู้ใดเนี่ย
บอ
ผู้ใดดังเป็นดังอะไรมันทุกคนอยู่แล้ว
ไป
ขึ้นไป
ฉันควร
มาบน
ได้กินแต่ตำก๋วยจั๊บนี่
แก่งสะพือแต่มือนั้น มันหวานนั่นนะ อันเดียวกันบ่ครับอันไม่ใช่แจกยวน บาน
ผู้เลยไม่แก่ มันจะเจ็บเองจะบอกมักว่าพื้นคน
ขอบคุณดาวนะคะ หายไม่หายก็ต้องหายค่ะพี่เพราะว่ามันมีงานนะคะ
ตบตบ ตบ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  คุณลุกคุณลุกคุณลุก
โอ้
ทะลุเม็ด
เจ้าแอบเป็นยังไง เจ้าแอบมันคือคนพิการ โอ้ยกลัวคนสิขางคุณ
สาวไทยบ้านนานา นอนนา
คอยเป็นคนอีสานคอยมาท
ขอบคุณนะพี่ออฟขอบคุณทุกๆคนนะคะหายดีแล้วค่ะ
หลายปี
ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ค่ะถ้าบอกว่าดีก็ประมาณแล้วเนาะ ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่หายดีอยู่แปลว่า
หายดีอยู่ เอกได้เลยนะ
ยิ้มมายิ้มไม่ได้ค่ะตอนนี้แต่งหน้าอยู่นะ
กินไม่ได้ค่ะตึงโบท็อกซ์เอ้า ไม่ใช่
ดวงดาราได้แย่
โอ้ยสวัสดีพี่วุฒิมีของมีมือวางไงห้องอัดบอคอยบ่ได้ไปอัดเพลงเลยเดี๋ยวนี้
ให้เอิ้นเสียง
อัดไปแล้วสองเพลงยังไม่ได้ทายสิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ ต้องหามือไปทเอา
เดี๋ยววันนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปถ่ายเลย
หามือไปถ่าย MV เถอะ
เออ
สิได้ลงต่อ
หากว่าสวยซ้ำว่ายัง อึงมาตายเทื่อนี้ม้อยมิงมรณะ
มิ่ง มิ่งหูแวว
เข้ากลุ่มยังเข้ากลุ่มยัง
มิง
มิ่งหูแววอยู่ มิ่งได้ยินเสียงกระซิบบอก บอกหาเด้อ
FC จวง ขอบคุณน้องเฟน
ขอบคุณค่ะ สุดสวยให้ไม่ยังหมาปลาลาเอาเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของจวงด้วยนะคะ
มันหมานเด้อ
ตั้งต่อไป
นี่เราเก็บผมที่ยังไม่สระนะคะเก็บ
เอาเลยค่ะ นี่จะตัดผมค่ะเอ้ยไม่ใช่ตัดผมปัดแก้มเอามาไปทัวร์แล้ววะเนี่ย
โว้โว้โว้
โว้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 โว
เอาเห็ดไปได้มือ้บ่ นี่
โอ้ฉันเกือบตายฉันเทอะไรกับกระเทย มาเจอกัน
พระเจ้าเห็นกับมันยีวีเจ้าสิจับ
บ่แมนมันหลายคนแหม
โว้โว้โว้ โว้
นั่นหลายคนนั่นหรอ้
โว
โม อะไรนะร้องว่าไง
อีเดีย
โว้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 
อีเดียเป็นเห็นนางวี
โว้ แบ็คโรแมน
อันแล้วคนประคันในลองอยู่ไหมหัวควรขึ้นมาก่อนแล้ว
เก็บอันนี้ก่อน อันนี้พับหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะทำแบบฟุ้งๆก็ได้นะวันนี้
ไม่ไม่ไม่
เอา
FC อย่างนี้
หัวโตเหรอ
FC เสียงหัวเราะช่างแต่งหน้าค่ะ
ตั้งได้ค่ะกินแล้ว
อ๋อ
โอ้มันตั้งไม่ได้เหมือนเดิมหรอ
อืม ขอบคุณคุณยายค่ะ
เอานี่ดิ
ขอบคุณยา
มองต่ำหน้าแบบมันร่วนขึ้นอยู่ อืม
สู้ๆค่ะ
น้องไปเที่ยวสงกรานต์เก่งเออเก่งเออแอนอัน
เกือบคอเราคืออักอยู่ดีนะ
ฉันเรียนมากับไหมพัชรี
ขอเราตัดนี้ใช่ปะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้นะคะ แอนแสดงที่กลุ่มพี่ทอยฮักหมอลำนะคะ ใครยังไม่ซื้อบัตรรีบกดซื้อบัตรข้างล่างเลยนะ ที่ปักหมุดอยู่นะคะ
เจียวนี่
เดี๋ยวนี้
ถ้าไม่ซื้อ
ไม่สบายดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ
เสียแล้วนะ
คิดหอดคิดถึงปังปังขอบคุณอาจารย์เอด้วยนะคะ
ถ้าไม่ซื้อบัตรเขาจะงอนแล้วนะ
ขอกระทวนได้สู
คอยคอ
หลังจากนี้เจอกันวันที่ 25 ที่ คำผุนร่วมมิตรนะคะ ในกลุ่มปิดคำผุนร่วมมิตรนะ แล้วก็วันที่ 27 ในกลุ่มของ บ้านสิงห์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสิบอกกลุ่ม จะมาปีใหม่สวยอย่างเนาะ กดเข้าไปซื้อเลยค่ะพี่ กดเข้าไปลิงก์ข้างล่างอะค่ะ ลิงก์ที่ปักหมุดอะค่ะพี่ แล้วก็บอกเขาว่ามาซื้อบัตรค่ะ ขอบคุณค่ะพี่สร้อย
มิวปักอันนี้ข้างล่างหน่อย
ได้ครับโอ้โหโว้โว้โว้
เห็นแอนแล้วคิดถึงตรี โอ้เดี๋ยวเจอกันแน่นอน เดี๋ยวเขาจะมี EP 2อยู่ ปิดลับปิดสวัสด อยากหัวอันเบี้ยงกัดอีบีกัน ตากับเขียวๆหรือไหมเออ
ตาเขียว
แล้วอีบีก็เอา ยังไม่ได้ปักหมุดเอา
ปักไว้เลยนะ
บางคนก็ไม่เห็นนะ ไม่รู้ทำไม
ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
ฝนตก
ฝนตกเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
อะไรวะ
พายุหินโก
พายุหินโกรธเหรอ
โกรธมาก โอ้ ฉันตาปลาแห้งไว้ ปลาขา
บัตรเท่าไหร่นะ สวัสดีค่ะพี่แอนจากอังกฤษสวัสดีค่ะคุณพลอย วันนี้แสดงที่กลุ่มที่พลอยฮักหมอลำนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะเห็นปักหมุดยัง
ดวงดารา ได้ยิ้มแย้มไทยกันเสีย
ว่าคนบังซีเลย
มา
ไปไหนมาออด
คงสิมา มาสวยฟัง แม่มาตายเสีย มวย
เอาเป็นยัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่รถเมย์
ว่าอยู่ทำไมวันนี้ยังแปลกๆอ๋อยังไม่ได้เขียนหน้าเลย
ใช่ไหม
ลืมเลย
โอ้ย ไปบ่ได้ทาง
จบกูไปแล้วละสู
ไปบ่ได้ทางดินทางดินตัน
คนอีสาน คอยมาทำงาน คอยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับไป คอยคิดฮอดพ่อ คอยคิดฮอดแม่ คอยมาอยู่ตั้งแต่หลังจากจบม.ปลาย บ้านของเฮามันใหญ่ หาเงินเดือนเท่าใด อย่างก็วะ ซื้อบัตรแล้วค่ะรอเข้ากลุ่มขอบคุณนะคะ ช่างแต่งหน้าทำผมคู่หูดูโอ
นิกกับออย <laughs> ฟ้าคือเถ่าแต่
เอ้ยอะไรจะพูด แถวแห้ง
ก็เป็นจ่อยเลย
ไม่ลาฟี่แนนซี่
เสียงเบอร์หนึ่ง
สวัสดีผอ.พีทนะคะ
แต่ก่อนใช้แป้งอันนี้เธอเคยใช้ไหม แป้งอัน UV block สำหรับเขียวๆเนียนๆเลิศๆเนาะ
ไป
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปซื้อร้านแบบพวกเสริมสวยอะ
ทุกวันนี้ซื้อที่ไหนเคาน์เตอร์
มันไม่มีขายไงพวกเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์แบรนด์ไง
โอ้สวัสดีน้องตองเล่นน้ำไหมนี่ ปองได้มาไหมนี่ วันนี้ศิลปินเยอะมากเลยนะคะเจอกันได้เลย ในกลุ่มปิดนะคะรับรองว่าซื้อบัตรแล้วพี่น้องคุ้มแน่นอนค่ะ พระเอกนางเอกจากคณะต่างๆโอ้ยหลายเข้าไปในกลุ่มไปดูได้นะคะว่ามีใครบ้าง
แต่ก็จะหมดตอดผมมันอ่ะ
นะ
มันปวกกินผมหมดอ่ะ
อ๋อ
นางไปรับตัดผมไง
ว่าข้างนอก
ฉันตัดแบบบักยาวเนาะ
ไตโคนลงอย่างนี้
เดี๋ยวใจเย็น
ครับแตงบอกเฉยก็เลยรู้
นิวลบออกแล้วแต่งใหม่พะนะ
อะไรนะ
เงียนมายา
อ๋อมายาอีดอก
เอา
แม่ ลบแต่นี่ยังนะแม่มาหาอะไรเร็วๆอยู่เนี่ย
ไม่ว่างเสียดายอ้าว
มีไร
ไม่ ก็งามปีก็งามนางมาสุขใจ
เฉ ย ปัดแก้มไม่เผื่อวันที่25เลยนะคะ
โอ้แต่25แม่ว่างใช่ไหมทั้งวัน
ว่างอยู่นะไปดูก่อน
อ๋อ ถ้างั้นก็ไปด้วยกันเลยไงแต่ว่าไปตะเวนใช่ไหม
อ๋อโอเค
เผื่อมันไปซ้อมที่นู่นแล้วเราก็
ขับรถไปเองได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไปด้วยกันแต่ว่าขับรถไปเอง ไปด้วยกันแต่ว่าขับรถไปเองใช่ไหม
เพราะพวกนั้นมันก็ต้องวิ่งอีก คันหนึ่ง
เราแวะไปกินยำอยู่กันเมืองก่อนเนาะ ไปทางนั้นแหละ
มันอยู่คนละเส้นไหม
ว่าไม่ได้ไปกาฬสินธุ์นะแม่
ครับผม
แม่ก็เลย เดี๋ยวแม่เปิดร้านนวดให้เลย
เว้ยไอ้บ้าเอ้ยวันนี้จะนอนแม่งวันนี้เลย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
นวดกายกรรม
ใช้วันต่อวัน
วันนี้เก้าอี้หักลงไปสอบคู่เลย
เออ
ทั้งกูนวดทั้งกูบี
จวงอะไรต่อ บ้านของเฮามันแรง
หาเงินเดือนก็ได้
หาเงินเดือนบ่ได้ต้องมีค่าใช้จ่ายใช้วันต่อวันอย่างอีก
ต้องมีค่าใช้จ่าย ต่อวัน สู่ความจนลิขิต
โอ้ ถูกคนจน
ดึงไป
ให้เป็น
ลิขิต
เอามือโยกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เอา
ถูกคนจนลิขิต ให้
เป็นคนไกลบ้าน
เป็นคนไกลบ้าน
ช่วงเทศ
ช่วงเทศกาล
บทเสือ
ไม่ได้เขียนอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
เล่นตาน้ำตา
มันหอดเพลงใดล่ะฮือเฮานี่
คิวเหรอเขาเริ่มไลฟ์แล้วเหรอเนี่ย
เริ่มแล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ย
เรายังไม่ได้เข้ากลุ่มเลย
ดึงไปฝั่งไหน เอามือผลักเลย เออ โอเค
เหมือนโยกตะกร้อเลยนะ
แม่อย่าเพิ่งทาแป้งนะโอ้ยอย่าเพิ่งทาปากนะ
ทำไม
ขอกินข้าวก่อน
คอยคิดฮอดแม่
เป็นยังไงเด็ก
เอาจะเป็นอย่างได้
คอยมันแล
หาเงินเดือนบ่ได้ ต้องมีค่าใช้จ่าย
ต้องเมามากหรอกหน้าวันนี้เดี๋ยวก็เมา
ใช้ วันต่อวัน จนลิขิตให้เป็นคนไกลบ้าน
เสร็จปะ ต้องทำอย่างนี้เหรอ
จะโง่ จะโง่ รัก เธอ เพียงบ้าน
โอ้
ให้อีจวงลองทั้งลางชาสิลิปซิงเด้อเพลงนี่
เออมันลองก็ได้ดอก
ยังก่อน
มันลองก็ได้ ขัดเก็บข้อขัดเก็บสิ่งเอา
เปิดยังไง
ซื้อบัตรเลยนะคะใครที่อยากจะเข้าชมวันนี้นะกลุ่มพี่ทอยฮักหมอลำนะคะกดลิงก์ด้านล่างที่แอนปักหมุดให้เด้อ
มันไม่ได้เหรอ
ที่บอกว่าทุกๆไลฟ์ที่แอนได้ไปนี่คือว่าซ้ำกันอยู่แล้วค่ะพี่น้องเพลงแน่การแสดงแน่นะคะแต่ละไลฟ์เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของ
แม่ครับ
ครับผมโอจ๋า
แต่ละไลฟ์กันนะคะแตกต่างกันออกไปนะคะ
แม่จ๋า
ได้ยินเสียงหายใจแว่วไปก็หูบ่
เสียงยังละแม่
เจ้าเบิ่งไป
เอาดูแล้วเนี่ยมันคือนี่ไงมันเป็นชักทรายกันอยู่
กัน ถ้ามันตกของงาม
ขึ้นหนาวอีกแล้วเหรอเนาะตรงนี้
เอกนี่ไงทำไมเราไม่ใช้มันอ่ะ
แอนก็เพราะอยากให้ผาดจากไหล นี่
ใส่ไปเลย เหยียบไปเลย
อ๋อด้านดาวอ่ะ
ฟังหมอล คือเก่าเป็นหนา
ไปว่าตาย ร้องเพลงดีนะ
เราไม่ได้ร้อง
แต่ได้แต่ไม่ได้เป็นนักร้องนี่แหละ
พอทางเด้อ โอ้ยเอาเช็ดตัวแล้วก็มาเช็ดคอนี่
อย่าเสีย
โอ้ยเราเป็นประเด็นจะเถอะ
สวัสดีค่ะ
ป้าก็มีแบบพริกแต่ลูก
ชุดจะไหนมาคือแหนมเนี่ย นิวมาดูสิ
ดูสิไป
เข้ากันว่าเดี๋ยวนี้
มันบอกเขา
นิวไม่เข้าก็ไม่ได้ใส่ไง
ไม่ไปได้อะไรมาน่ะ
มีใครบ้างเยอะเลยค่ะพี่
ไม่ไปได้เคลียร์อะไรมา
อยู่ในนี้
ยืนอยู่ตรงเซในนี้
วันนี้เล่นที่ ขอนแก่นนะคะในกลุ่ม พี่ทอยฮักหมอลำนะคะ ไปเปลี่ยนสูตรก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอกันค่ะ
บ่ายเนาะ